อืมโอ้นี่ ป่าเนาะก็ปิ้งก็ทอดป่า
ยิ้มหวานก่อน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 
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานนี่
โอ้
มีดหัวซ้ำคม เขาควรไปก่อนเนี่ย
ใส่ก็ได้ครับ
อ๋อครับมันก็
สวัสดีครับ โอ้มาแล้วครับวันนี้ <laughs> มันได้ป้ากันจัดเหมือนนะครับ วันนี้มาต้วยหาเสียเล็กนะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ วันนี้มาเอาบรรยากาศเขาจะลองมาตั้งแมงจอนหรือแมงจีซ้อนพอนะครับ วันนี้ไอเบียร์บ่ได้มาตุยนะครับ มากับปีชาครับ เสียเล็กครับ ช่วงหน้าแล้งช่วงนี้กำลัง อ่าขุดบ่อขุดอย่างนั้นนะครับเนาะนะครับ ใช้กับดังไฟแล้วครับวันนี้เอาของตายมาตุยนะครับ กันไว้ก่อน ครับ สามจั่นย่างครับ
โลกนี่ห้าม
น้ำน้ำ โอ้เขียง เขียงปีใหม่ <laughs> ไม่ขามโอ้ขนาดเจ็บ
มันแข็งครับ
จะซื้ออย่างมานะครับยกของตายดีกว่า <laughs> มาลองดูนะครับวันนี้ แมงจอนจะได้ก่อนนะครับไว้เก็บกินตอนสงกรานต์นะครับ ใกล้เข้าสงกรานต์มาติ๊กๆแล้วนะครับ
ยังน้องมักก่อ มักก่อ
ไม่มักเนี่ยเกลือท่ากับพ่อ เดี๋ยวแปลงน้ำจิ้มมั้ง
ที่มักอยู่จุดไหนเนาะ
อ่า ทำน้ำจิ้มมั้งง่ายดิ ถั่วมาแก้มด้วยนะครับ รักดีกินถั่วว่ะ รักชั่วกินเหล้าเอ้รักดีห้ามจัวกินถั่วแก้มเหล้านะครับเนาะ <laughs> เออ อืม นี่ ป่าเนาะก็ปิ้งก็ทอดป่าปิ้งก็ได้หรอ ตอนนี้กับป่าเนื้ออ่อนนะครับ ไปอัน
ห้องป่าอย่างก็
หลักแหน่งมา <laughs> ใช่ชื่อมา กัดยังแสนวะ <laughs> จากแหน่งผมได้ไปเลยตอนนี้ จริงป่าเนื้ออ่อนนี่ต้องถอด นี่มันเป็นเขาย่างเอา ได้อยู่ นี่น้ำจิ้มสูตรโบราณนะครับ จีพริก ใส่ตัว หอมแดงหอมขาว จิ้มกับหมูปิ้ง เวนี่ไม่ได้กินแมงมันเลยนะครับ เสียเล็กบอกปะเลย เบียงห้อม เสียเล็กเคลียร์พื้นที่ครับเดี๋ยวจะตั้งแมงจอนกันจุดนี้นะครับเนอะ ครับ เลิกล่ามกา เมนูออเดอร์ ชิม
งานก็ออกแล้วนี่ดู
อันนี้ต้องจุดดีนี่สานี่ นี่ลงนี่กะ
เครื่องนิ่มนิ่มหู
ป่า แยก คนนี้นักขนาดอะของเปิ้นนา แล้วเขามาตอนที่มันแห้ง ทีแล้วเขามาสอกเอาอย่างแต่นี่มันแห้งหมดแล้วกะ ผมเพิ่งสอก ตอนที่มันน้ำแห้งนักขนาด
หน้านี่กับพุ่งใครใครพวกนี้
ใครกะ
ฮะ
ใคร ใครกันทะเล่งไงใส่ทะเล่งมันว้ามัน เดี๋ยวแปลงมันถ้าจะนี่ มากอะ
อืมเสบียงกับพ่อมกันเนาะ <laughs> เจ้าของสวนเจ้าของตีนะครับนี่ <laughs> ครับ วันนี้ก็เลยมาตั้งแมงจอนกันเล่นๆเนาะร้องพอครับ
น้องของเราได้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 
ครับ
ได้ได้ก็ห่วย ได้
<laughs>
ห้องกันนั่นนะ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามันจะกี่ควายก็พอมันเหมือนว่านั่นก็อีกไหน
<laughs> ควายตัวนี้กะ
ตัวนี้
โอ้บนดอกหูกำขนาดตัวนี้
ได้อยู่แต่ได้จักเด้อแล้วหาคุกเขาได้อยู่
อ๋อกำลังสอน
เออตัวนี้สอนนี้ได้แล้วคุกเขาไปงานสั่งงานล่ะ
โอ้
งานบวชนานแล้วก่อสร้างก็ไป
เออเดี๋ยวพอกำเนาะ
แห่นี่ก็ไปเฮ้
มันชื่ออย่างนะบ้านเนี่ย
นะแข่งลูก
แสงลุ่งอืมแสงลุ่ง
แข่งลูก
ชายใกล้ใส่เสื้อส้มเนี่ยลบลบตับไง
ไงเต้าเนี่ยนะเต้าสองเต้าเนาะ
ต้องใส่หน้าเดี๋ยวมูลดินขอเอาง่ายแต่ต้องเปี้ยเลย
แน่นอนอะไรเนี่ยแน่นอน
นี่น้องกะ
ไม่หรอก
ว่ามันได้แปลง
กินขวดสิครับ
ที่โบราณ
อืม
โค้งหน่อยเนาะ
อันนี้ปูเม่นนี่ปูเม่นน้องปู
โบราณ
ฮะ
เม่น
โค้งอ่ะ
ปูปูเม่น
ซี่โครงอ่ะ
เดี๋ยวนั่งนั่งตรงนี้อยู่ครับพี่
โอ้โห มาหักอยู่นี่นะ
นะครับ
เดี๋ยวเนาะ
เมาแล้วครับ
พี่แบบเหมาะเหมาะ
เออ
ถ้าพี่เขาเป็นไก่เขาพลังอย่างไรที เออ
อืม
เปิ้น
ได้นะ
ผมเม่น
เปิ้นมีล่อแล้วนะล่อล่อ
นะครับเนี่ย
ครับครับ
กิน
น้อยอ่ะ
เอามา
กินปิ้งครับหมูปิ้ง
โอ้ครับครับ
ครับเอาเลยครับตามสบาย
เปิ้นมีล่อน้อยแล้วนะ
ไม่เอาหากันเนาะ
ครับ
ล่อไปใส่หน้ากระช้าล่อ
อันนี้อันนี้ผมเมนครับนี่
ผมไม่ผมไม่
ผม
เกี้ยวเกี้ยวเมนแล้วครับ
ผมเม่นว่ะ
แก้ใจไม่ได้
เปิ้นเปิ้นมีล่อเฉพาะ
อืมอืม
อัน เหาะกันเดียวกับตัวเดียวอะ
เดี๋ยว อืม
ปีนี้เดี๋ยวมันได้กินแมงมันได้เล็กเนาะ
โอเค หยอกผมเมนนะพี่อยากเออเออของของ
เปิ้นต้องแห่หน้าเปิ้นน่ะ มันได้ปีนี้มาตั้งเพมท่าเฮ้ย
มันแบบนี้เนาะแรกก็ได้เออ
มันคง สลับมันของดันก็ตัวใด
อันนี้ปลา
ช่วงตรงกวางกะ
อันนี้ปลาซิวหนองดานครับนี่
แต่ที่เรานำมันได้เนี่ยคนเนี่ย
เขาเรียกอะ
เสียเล่นกันอืม
นี่เมานี่
อันนี้น้ำจิ้มเกาแล้วครับนี่นะน้องเหรอ
นั่งมัน เก่ากันอืม
อืม
เน็ตเหรอ
นี่นะ
โค้งมันโค้งหน่อยเน็ตนี่
มั่ว
อืมไปจะได้นี่อืม
พูดไปนะ
เอาชิ้นไง นั่นกันบอกมันนั่นกัน
ที่มันนะ อ๋อที่ว่าอัน
ว่าเรามัน
ที่ว่าผู้เลี้ยงนะกะ
นั่นก็อืม
เรื่องไหน
บ่ รถเอารถไปจนช่างมาหกแสนบาท
ตัวตัวนี้ฝึกมาดีว่ะครับ
ถอดลงก่อนแน่เอา เอาเอา ถอดลงก่อน
อ๋อคุบเข่าคุบเข่า
เฮ้ยไป ไปพูดก่อน
อ๋อ บอกให้คุบเข่าก็คุบ
เอา
เก่งอืม
เอาไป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 ลูกไป ไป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 กดมันยังไงไป
มันกวนเนาะ
เป็นยังมันตึกไป เฮ้ยไปไป
Auto input.
อืมอืม อืม
Auto input.
ไปได้ก่อนนั่นนั่น
สงสัยจะฟ้าวแล้ววันนี้ <laughs> ตั้งไม่จอน
ไป อ๋ออ๋อคุกเขาลงก่อนลูกคุกเขาลงก่อน นอน
คุบเข่าคุบเข่า โอ้เก่ง นี่ <laughs> ชื่ออย่างเหรอ
แสงรู้
แสงลุ่ง
แสงรู้แสงรู้
เออเอาแสนรู้
แสงหูนะครับ
อ๋อแสนรู้แสนรู้ อ๋อคุบเข่าได้นะครับเก่ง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 
สวัสดีสวัสดีสวัสดีนี่สวัสดีนี่สวัสดี
อ๋อสวัสดี
สวัสดี
อ๋อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ่าสวัสดี
สวัสดีนี่
<laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งอืม แสนรู้
อืม
สวัสดีคุบเข่าได้
นี่น้ำมันหน่อยเนาะได้ได้ไหมมืออยู่บ้านหน่อยเนาะ
อืม
Audio input.
อ้าว
เอ้ยอย่างแล้วนะ
ยี่หวาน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 เดี๋ยวก่อน
โอ้ย ยิ้มหวาน
ยี่หวานก่อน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 เออยี่หวานนี่
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้
Audio input.
ครับผมยี่หวานนี่
<laughs> ยิ้มหวาน
ตับหวานตับหวาน
ยิ้มหวาน
เข้ามาเลย
<laughs> โอ
เนี่ย้ตับหวาน
ยิ้มหวาน
ยี่หวานนี่
อะไรอะไรนี่เออเดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
นั่นครับ
เออ
คุกเข่าเหรอคุกเข่าเหรอคุกเข่าเหรอคุกเข่าอ่ะ
ขอด้วยป่ะ
อืม
คุกเข่าคุกเข่า
อ๋อขอด้วยนี่ขอนี่
อืม
อ่ะ
เออ
คุกเข่าคุกเข่า
ขอลงขอลง ขอลงขอลง
คุกเข่า
ขอลง
โอ้โหเศร้าเนี่ยถ่ายที่บุญบอลเนี่ยคนเลี้ยงควายเป็นจะเลี้ยงได้เนาะ อันนี้พอเลี้ยงควาย
สุดยอดสุดยอด ยิ้มหวานก็ได้เลย
ตัวบุญลูก
อย่าอย่า
โอ้สุดยอดอืม
น้อยเนาะ
แสนรู้แสนรู้โอ้เก่ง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 
เอาคุกเข่าคุกเข่า
ขอลงก่อนขอลงก่อนขอก่อน
อืม คุกเข่า
แน
เอ่อ
พอร้อยบุญ พอเปิ้นเปิ้นลวกกันตัวยังมั่มเลี้ยงควายไปสาวอีกตัวก้นควาย
โอ้เก่ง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 
ป้อมจี ยิ้มร้อยยิ้มเหรอยิ้มจะได้ก็ยิ้ม
ยังมันดีเดียวเนี่ยแล้วน้ำมันก่อนเนาะ
อ๋อ
นี่
<laughs> ยิ้มหวาน
ยี่หวานนี่ยี่หวานนี่ เอาไปก่อน
มันต้องมา
อืม
แหมลายเนาะ
อืม
เป็นไร
อืม
สวัสดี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 
อ่าสวัสดีอืม
สวัสดีแน่ แน่สวัสดีแน่
สวัสดี
สวัสดี
เป็นยกฮะ
เออ อืม
ฮะ
เก่งเก่งเก่ง
เน็ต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 
<laughs> นี่นี่
ถ้าเขามันยาวไหมเนาะ
เออ
ยังมันยาวด้วยสามปีไปแล้วเจ็ดแปดปีไม่รู้กันมันมัน
อ๋อสามสามขวบไป
เขาเขาเขามันโก้งได้เข้าถ่ายยัง
ใหญ่มันยาว ยาวไปกว่านี้
อืมเหมาะเหมาะเหมาะเข้าท่าเข้าท่าแสนรู้นะครับน้องแสนรู้
พอเนาะ เนี่ยไอ้บุญพอ
หามออกกันนี่หามมาเหิมกันนี่
เมนูต่อไป ก้อยป่าซอย <laughs> ฟ้าวมันนี่ฟ้าวตั้งแมง
อ๋ออย่างเงี้ยอย่างนี้ก่อนกัน
<laughs> วันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ว่าบอกแล้ว
เตือนนั่งหลังบ้านคนเดียว
นี่มันเอลโฮมสเตย์
เออวันนี้ไม่เอวผมนะครับ ไม่เจอไอ้แสนลูกเข้าไว้อืมเข้าใจเข้าใจต้องไทยตอนกลางวันนี่หันชาติทำหน่อย สลัดนะครับ
วันนั้นไปนี่กะแต่ว่าแต่ว่าซื้อ ไปงานรถประสาบุญ
อ๋อไปร่วมงาน
เห็นหน้าเห็นหน้า
อ๋อแฮนนาค
เห็นหน้าเลยเอา
ควายบุญไปได้ไปหูยังพอเจ้าไว้หัน
เอาล่อเอาล่อไปแล้วกะเอาล่ออย่างอย่างไม่
อ๋อใส่ล่อมาเก่านะครับเนาะ
เอาล่อเออล่อแต่งก็ใส่อะไรอย่างเงี้ย แต่งก็เนี่ย
อ๋อ
วัดหลายหลายก็ครับพระเจ้าไอ้ดิ
ขอดู
ผมมาเสียเพศผมก็ดีนี่ อะไรมันชอบเนาะ
มีดโหสมคม
เอาเอาที่ผมบอกครับ
หืม
เจ็ดแข่งเนาะ
เป็นไงเป็นไงเอาเลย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 
เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เนื้อ
เออนี่ก็เอา
เนาะผมเจ็ดได้แข่งแล้วคุ้มขนาดมันบอกว่าให้มาเจียกเลยแล้ว
ข่าวได้หมู่
เนาะ กว่าเต้นไปไงนี่ กว่าจะติ๊กเนี่ยดูมันเนี่ย
นั่น
อืม
ปอแสนหูปอมปอมแสนหู
คั่วคั่วคั่ว
อือ
อันนี้ก็ยาเขาแข่งมาครับนี่ตั้งแต่เนี้ย
หอม ขนาด
ไม่แข็งอ่ะอ๋อ
เขาบอกว่ามันจะเป็นยางเขาเขานี่มันเนาะ
อืมเอาเลยปอปอปอ
จะ เอารถกันนะ โอ้ยปลา
เขาคั่วไปก่อนกี่ฮะ
ใส่ก็ได้ครับ
อ๋อครับมันก็จะเอามามาเมื่อไหร่เขาคั่วนี่นะมันพูดกันเรา
ใส่ก่อเขาว่าใส่ก่อ
ถ้ามีก็ใส่อยู่บนนั้นถ้ามีมันมีมันมีนี่
มันได้มันได้เนาะ
ใส่แล้วใส่ก็ได้อืม ใส่มันสีมันจะนิดหน่อยไปเลย
ก็ได้มันถ้าก็ได้เนาะเขานะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อ่ะใส่จิ้มพอกันละ
ลอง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 
อืม จิ้มมาได้ก็ตึ้งได้เนาะ
นี่กะ
ว่ายใส่ปุ่นก่อนน่ะ
น่ะลองพอมันเป็นยังไงอย่าง
ก็เขายังพอเปิดในกระดาษเดี๋ยวมันมีเนื้อกัน ไอ้หัวกำเถอะ ไอ้หัวเจ้าละ สลายบอก
แข็งไปหน่อยเนาะ
อืมมันใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมใหญ่
เอออากาศเป็นฟ้าห้าว
อืม
อืม
มัน
ตัวใหญ่
จะออนอฮอตนี่มีเนาะฟ้าจะอี้นะ
อืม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 
มันได้มันต้องเลาะ
เออเลาะเหมาะหน่อยมันมันใหญ่
อืมกระดูกมันเอานะ
ดูมันต้องกินแล้วคว้างอย่างนั้นเนาะ ตัวใหญ่เนาะ หมดแล้ว
อืม
มีเอาละ
อ่ะ
กินได้ก็เอาข้ออย่างนั้นกินได้ก็กินที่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 มันเป็นนี่นะ
ไม่ว่าจะอั้นกากินได้กับกินกินแล้วกว่ากันแล้ว
นั่นกะ ไม่ใช่ที่เขากินนี่กันแล้วมันมันมันเป็นมันเป็นนี่กัน
แล้วอ๋ออ๋อ เสพกันแล้วอ่ะ
เกี่ยวอย่างนี้
เฮ้ย
ไปหามันบ้านนี่กะไอ้เจ้าได้นี่คือไปอัดเสียง เนี่ยนั่นหนอมามันกำเดียวน่ะ
มันนี่ก่อน
เอาเอาเอา
หายแล้วหายแล้ว
อืมนิดหน่อย
หายแล้ว อืม อ๋อทำเกลือหน่อย
จัง
เออใส่กันใส่กันใส่กัน
เอาครับ อืม
อืม
เน็ต
นี่แหละคำนี้
อืมน้ำหมดแต่
อืม
นี่รสใส่อยู่นี่มะนาวมะนาว
ใช่ใช่ใช่
นี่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 เอาเอานี่มาหน่อยมามาส้มหน่อยมั้ง
อืม แม่น
อืม
ก้อยป่าส้มๆ
ส้มเนาะ
อืมส้มหน่อย
หน้าบ้านผมนี่นักขนาดนี้
อืม นี่ เอี่ยเอี่ยเขาทานี่
อืมอ่า
อืม
เน็ต
อืม ถ้าเป็นดูได้ถึงได้บ้างนะ
ปากหีบโคลู
โอ้โห
เอาเอาเฮ็ดเลยเอาเอาตามเลยเนาะรวดเลยเริ่มมาจิ้ม
อื ม
มา
แล้ว
ได้ละได้ละได้ละมวยได้ละ
อืม
มีพอสองแล้ว
จิ้มหลายเตือแล้ว
อืม
มาเล็กมาเฮ้ยเฮ้ย
เขากลัวมีนี่จะหอมหน่อย
ไอ้เนาะ
อืม
อืมบอกแล้ว นี่ก็จิ้มกันแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวหนึ่งขอ
จิ้ม
อำลาก่อน
อืม
อืม
นี่
ปากมืออืมอืม
เออเปิดได้
อืม
อืม นั่นแหละเอาไปใส่ซ่าด้วย นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะกายคนเดียวครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ
อ่ะ
มันเอามายิงอัดอัน เห็นได้มันดีมันนี่
ที่หมูมาซอยเหรอ
ทิ้งไว้ทิ้ง
ช่วยเนาะ
นั่นออกมาอัดกำเดียวอย่าง
นี่ก็มีอยู่จิ้มหมูนะจิ้มหมูนี่
ทิ้งอยู่บ้านนะกะ อัดเสียงลูกวัวไก่
อ๋อไปยังครับ
เริ่มใจ
เอาปิ้ง
อืมปิ้งปิ้ง
ลูกมันจอนแน่
อืม
จิ้มปิ้งเหมือนกันละ
เออ
เพชรได้บดี
เดี๋ยวไอ้เอาอัน
เพชร เพชรได้บดี
อันได้เก่ามันนั่นกลับไปให้อัดเนาะ
อืมใส่บ่ได้ ตั้งแล้ววันนี้
อืมได้ตั้งละ
อืม
เอออยู่บ้านเขานะ
คือว่าเอ๊รถอยู่นี่หรอยังพลังอยู่นี่เนาะมันน้องฟ้าเหียอะไรกันคือนี่
เสีย เสียเลขมันแล้วใจเดี๋ยวเฟซได้ไปแปลงครับ
เดี๋ยวกำเดียวมา
เออมามาแปลงให้ดีๆหน่อย
สองคืนแล้วพอมันห่างไงเราเอามาแกนไป
เดี๋ยวมาเสียหน้าเสียตาละไม่ครับล่ะ
ตั้ง
แกนก่อน
เสียหน้าเสียตาที่มันได้แล้วนะ
ตั้งใจ ตั้งใจทั้งสองคืนแล้วเอาตอนนี้ก็เลยว่า
ยืมแค่ไอ้นุ่งผมมาแหกกำกะ
ผูกผูกวันเสาร์
ได้หมด เกิน
ทุกวัน
อืม
กิโลก็เอาแล้วไปเช้าแล้ว
เสาร์ ทุกไอ้นุ่งก็ตั้งแห่เตออีกอะเขาแรกหน้าแห่
กินไปได้เลยนะครับ
หน้าไปเอาไปเปลี่ยนมา
ฮะ มาแล้วกะ เอาจนได้เนาะ
แล้วสักกี่กิโลก็เอาอ่ะ
บอกได้คั่วของพ่อ
เออ
โอ้ยตายมาตั้งเป็นโจรเหมือนเตรียมอุปกรณ์พร้อม
อืม
นี่ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศผมเนาะ ถ้ากินนั่นอย่างก็ กินหมูปิ้งก้อยป่า
กันเขาเลย
เนาะ เนี่ยดีแล้วกินข้าวนั่งๆ
คือ
ไอ้ปจื้ออย่างก็
แข็งแข็งดีฮะ
จื้ออย่างครับ
ไอ้พูดดี
ไอ้พูดดีเออ
พูดดีพูดดี
พูดเด
พูดดีที่มันนักเนี่ย
วันดีลูกพี่แสนลูก
พูดเด
พูดดี
พูดเด
ลูกน้องเหรอลูกน้องลูกน้อง
โดยดีเนี่ย
อืม
จริงเหรอ
แข็งลูกแข็งลูก
แสนแสนลูกแสนลูก
พุธเดย์ก็คือวันพุธ
อืมพูด
เนาะ
แม่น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 
พูดดีนะพูดดีนะพูด
เออ นะ
แต่
พูด
เออ
ไอ้ว่า
พูดแบบพูดแบบ
วันนี้ก็เป็น
พูดดี
วันที่ม่วนอยู่
พูดดีนะเออ
เออมาปะไอ้หนึ่งก็น้องแสนลูก
เออไม่ใช่ลูก
แสนลูกจะได้เขาไทยคลิปกันขำไปหน่อยมันไม่ผัน
ว่าเฮ้ย
สองหมื่นอ่ะ
อืม วันนี้ก็ข้างฟ้าวนะครับตั้งเมง
สองสี่อ่ะ
เนี่ย
สามหมื่นขายไม่ได้เลยนี่เนาะ
นะครับ
เขาจะเอา
ผู้กำเต้ผู้กำ
บรรยากาศ
เขาจะเอาสองบุคานี่อยากจะวันนี้สีแรงไว้นั่ง
ว่าดิ
ไกลเลย
ไม่ใช่ไก่หัวอย่างเดียว เอาละได้กินก้อยปลาได้กินย่างหมู เอามาอย่างเดียวโอกาสหน้ามาแก้ตัวไหมเสียเล็กสั่งมาใหม่ละเครื่อง
ไม่
เป็นยังเป็นยัง
ทางไง
ปั้นไป
มันธรรมดา
<laughs> มันจวดแต่เปลือ
เออมันจนห้าโลนะปันไป
<laughs> ได้ขายสักเตือ
เก่านั่นในสี่โลหรือบาทแล้วนั่นน่ะ
เออ
กึ่งทางสี่
ไปเก็บของนี่ขอบคุณที่พูดดีนะครับ
ครับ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 
สุดยอดสุดยอดเนี่ยขอบคุณเสียเล็กเลยบางอย่างได้แก้ตัวใหม่
เดี๋ยวไง เดี๋ยวมา
ไอ้ควัน
อ่า
แก้ตัวใหม่
เดี๋ยวควันควาย
ปีชา
วันนี้
อ่ะ
ดิ
เป็นยังเขาไม่เป็นเขาไม่รีบนะ
<laughs> เออ เมื่อใครหัวเตะควาย
ครับครับ
ควายยิ้มหวาน
ยี่บาทแต่
ถ้ามันมีมันกี้ก็จะเป็น
นั่งไข่หัวอืม
เอออัน
ออกตั้งดีมือกี้ละ
อ่ะ
เดี๋ยวส่งกันแล้วแคบเอาลงสตอรี่อยู่ไม่ได้
เออ ว่าเดี๋ยวจะพดไปบ้านไอเดียวกันนะครับ
มันรีบแต่มันรีบพวกเราดูหนาเนี่ยนะ
เขาท่าอยู่ปุ่นนะครับ
งานนี่
เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่นะครับ
สมมติ
<laughs> ปิดเพลงเขา
สวัสดีครับ
โอ้มืดหน่อยโอ้ ต่อ
สายเย็นนิรันดร
นี่มาแปะคุณหมอโอ้นี่มันจะก่อนละนี่ครับนะเดียว
ครับ
เมนูอย่างก็
ครับผม โอ้ ซาซาเคินไม่ใช่ซาดึก
ก็ อันว่า เอ้เดี๋ยวบนซอยขำเขียงนี่นี่ เดี๋ยวเจ้านี่ เปลี่ยนบรรยากาศครับจากไปตั้งแมงจรฟาวเครื่องรู้
เออ
<laughs> ได้กินสักกำเสียเล็กโทนักโทหนา
สองคนนะน้อง
เออ นะนั่งกินนี่สักกำนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวผมไปหัวแล้วไปจะได้ตั้งน้ำแข็งด้วย
อืม
นั่นเดี๋ยวเอาให้
แม่ไอ้แก้น้ำแข็งก็ได้ให้ชอบเส้นแข็งเยอะ
เอาไปอันนี้ไปพุ่น หลังนี่ก็ได้
โอ้
อันนี้
ถ้าไอเบียร์ห้องเจโทงนะห้องเพ่นพาย
เป็นพายแหละ
มันมีเขี้ยว
เคี่ยวน้ำ
นี่
ออก
เขี้ยวนะ
ออกเลยเคี่ยว
เอาไม่นี่มันต้องให้เหรอ
เออ
แล้วไปไหนไอ้เบียร์
หามาเจอ
เอ้า
โดรนนะครับนี่
มันผูกได้ไปเหรอเรา
ไปมา
วันนี้ก็ไป
อืมออกงานนะช่วงนี้ออกบ่อยครับอืม
แมงโบอาละวาดแบบ
อืม
ช่วงนี้วันว่านเก่าๆหนังกินสักท้องเนี่ย
อืม อันนี้ตั้งเก้ากันมากี่โมงแล้วนี่
เขา
ห้าโมงแล้วจ้ะ
ห้าโมง
มัน
ห้าโมงครับ
เอาบรรยากาศเดี๋ยววันนี้
มาบ้านสาวบีนี่เอ้ยแกให้ห้ามให้ห้ามออกเลยกะ
อ๋อ เดี๋ยว
นี่อยู่ปะ
ฮะมันลงแล้วกะ
เรา แฮมลอม มีอยู่เจ้า
เออ
มีอยู่
เฮ็ดห้าในสวน
กำลังโคตรน้
ในสวนนี่นะครับนี่นี่นี่หลังนี่
ถ้าเอากล่อมเตะไอ้
อี
ก็ออกเวทมันก็เอามาเตะนั่น
ำแค่หัวนุนนะ
เอ๊ะ
เจ้า
โอ้สวนนี้เขาถ่ายห้ามพ่นยาเด็ดขาดเลย
แม่น
ป้าเดี๋ยวจะได้ปิกกลแล้วนะครับเนอะหลังจากที่ไปตั้งแมงจรมาแล้วยังไม่ได้ผลสำเร็จ <laughs> เครื่องลุ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องบีขอบคุณคุณหมอนะครับหมอท็อปขอบคุณน้าเดียวนะครับ ขอบคุณนั่น ไอเดียวด้วย
ครับ ครับผม
เดียวจนเดียว
อืมสองเดียว
ดับเบิล
เออ
กันดับเบิลเดล
เดียว
ระเบิดเดียว
เดียวกู
นะครับ กี้เขากับกับแก้มแบบบ้านๆอันนี้กับ บ้านเหมือนกันเนาะ ตำอย่างกะตำอย่างกันนี่
แม่
ยำ
นี่
ยำ
อ๋อ
ยำกุ้งยำยำทะเล
นี่ซาซาจีนเนาะ เหมาะอยู่เนอะ
นี่เป็นไพ่
ครับ อันนี้กับมันเมื่ออยู่ได้ทำคลิปนะครับจะได้ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวรอบหน้า
แฟนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับอืม
ถ้าอันนี้ก่อน ถ้าเฮ็ดห้าออกแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ออกนอกสถานที่ตัวใดนะครับ <laughs> เนาะคุณหมอเนาะ
แม่
เออ เดี๋ยวไปวันหน้ากันวันต่างกันเถอะนะครับไปพร้อมๆดีๆก่อน
เดี๋ยวถ้าเฮ็ดห้าออกจากห้องไออันมาเอลพอละ
เออมาถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปเก็บเฮ็ดห้าแกงพร้อม เนาะโอเคนะครับจะได้
เห็นฮะออร์แกนิก
เอ่อขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณ ทุกข้อความนะครับทั้งเฟซทั้งไลน์ที่ทักทายกันมากูเจ้ากูเจ้าครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมขอบคุณครับ